สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ไอจะพาทุกคนมาทำความสะอาดเพื่อที่จะเอาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาลงนะจ๊ะเนาะแต่ว่าปัญหาคือยายเพิ่นปลูกผักไว้นะจ๊ะนะต้องไปขออนุญาตคุณยายก่อนนะว่าเพิ่นสิโอเคอยู่บ่นะตั้งตรงนี้จะซื้อมา3เครื่องเนาะจะมีเครื่อง12กิโล2เครื่องแล้วก็เครื่อง15กิโลเนี่ยเอาไว้ปั่นผ้าห่มนะจ๊ะเนาะราคาบ้านเราก็หยอดแบบถูกๆจ้ะ30 บาท50 บาทนะจ๊ะเนาะก็มีแม่เสี่ยวมาช่วยแม่เสี่ยวสวัสดีค่ะค่ะแม่เสี่ยวมาช่วยตลอดเวลาจ้ะเห็ดหอมนี่เดี๋ยวอยากกินส้มตำจะเป็นคนที่มักกินส้มตำใส่หอมมากๆสำหรับคนถามว่าพ่อใหญ่สบายดีไหมพ่อใหญ่สบายดีได้จ้ะพี่น้องจ๋าโทรหาทุกวันเนาะแต่ว่าค่อนข้างที่จะหนาวหิมะก็ลงจ้ะหิมะลงเนาะเดี๋ยวให้แม่เสี่ยวเพิ่นอยู่เป็นหน้าม้าก่อนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิไปสั่งข้าวผัดให้แม่เสี่ยวกินเพิ่นหมดแฮงจ้ะดูว่าคือเราออกไปแล้วปิดเลยก็ได้เดี๋ยวตั้งใหม่ Say hi. Say hi to your FC ปะ
Huh?
Say hi to your FC.
What is she? I don't understand.
Say hi to your FC. Video call. I will put on YouTube.
Ah, okay.
ถอน หอมออก
So tell me,
ทำนะคือจะทำกับตาแบบ
KPP,
ฮะ
you are making a very small room just for the machine.
วิ
เอาเวียพันกันหน่อยนะ
หอมเบ่ง
You should make
อยู่เลย
the room a little bit bigger, so
เอวาเหยียบ ของยายทำไมคะ
if you want to put later another machine,
นะฮะ
like cleaning the drink,
อืม
automatic, this is automatic like that.
Yes, darling.
Oh la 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 la. My God, that's cute. Huh?
อืมนี่ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็ได้ถอนหอมออกไปไม่สิไปอย่างนี้
ฮะ
เอาไปทำอะไรคะเอาไปตากเอาหัวบ่
เขาไล่ที่ เขาไล่ที่แล้ว จะเป็นต้องรื้อเพราะว่าเอาที่เขามาปลูก
ถึงเวลาหรือ
ถึงเวลารื้อ
Is it tip?
หม่ำ
Oh, your mom? I don't see. Ah, okay. My God, colorful, huh? She's colorful, your mom. Huh?
เนี่ย
My God. What is she taking now? What is this?
Remove the onion, spring onion.
Ah, she have planted that?
Exactly.
She's able to, huh? You cannot leave a piece of land without planting.
อือฮึ
Huh?
อุ้ย
Hey.
นี่ค่ะ น่าอร่อยมากเลย อยากได้
อะไร ไม่คิดไปตลาด
นี่ไอจะขอกินนะ ผักคะน้าจะลื้อออกมา ผักคะน้า เอาขอด้วยนี่ ผักกาดหิน
เบื่อนี้
วาซาบิ
ผมจะยศ
เออ กูก็ที่แรกที่นี่แล้วพอเข้าโรงเรียนเลย มาเดือนต่อมาแบบ เออได้วะยังมาขอจะได้ เออเกี่ยวกันนะ ไม่ได้ให้ติดกันพร้อม
ต้องจะเครื่องนี้ เครื่องใหญ่บันไดจะกิโล
ผมน่วม
เออสักผมได้เลย
เออเห็นแล้วผมขุดท่อนี่ก็ปอนี่มึง แล้วก็ปอแล้ว
กูพอยัง
ขุดแล้วแต่ท่านก็เปล่าเลยมาพี่อ้อมมัน
พอปลานะ
เออ
งามเนาะ ใส่แต่ปุ๋ยขี้ควายให้ไหมฮะ
เออ ดูแลมันมาว่าไปจัง
เอาไว้ให้เราในได้ผักอันนี้
เอาเลยมือนี้
นี่เลย
ฮะ
พวกกุหลาบเลาะนี่ไม่ต้องหดเลยนี่
เออ
น้ำนี่ไปเลย
เนาะ
ดอกใบก็งามเนาะ
ซึมมาเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นในห้องเช่าจ้ะ นี่ก็เป็น คนเช่าห้อง
ทำไง
ตำส้มตำธรรมดา
ตามธรรมดา
ยายใช่ไหม
สิ่งปัน เงาเนาะ
ดีเลย
ฮะ
งาม
ปันเงาเนาะ
ชอบนะให้
อะไรแต่ว่าเนี่ยอ้อหวาเป็นนางสัตว์หวา
โทรหับบ่ฮับ
สอนลงบ่ายฮะ
เออ
ตำหู
บ่ฮับบ่ได้ชาร์จบัตรไว้บ่
ไม่ได้ ตัดแบบนี้
ว่าสิพากินเบียร์ผู้บ่าว
อืม
กระป๋อเอ้ย
แล้วสิพาไปกินเบียร์ว้าว
ไปไกลเอ้า ปิดร้านได้ค่ะมันเจ้าของเขาไปอยู่บ้านนะก็ได้คนมาถาม
นั่งท่าได้ข่าวไหม
นั่งค่ะกระเชียร์ความรู้สึกลูกค้าเลยเนาะ
ประมาณ
บ่าย 3
บ่าย 2
เริ่มมาจังโมง
บ่าย 2กว่าบ่
บ่ายโมงกว่า
ไปกวดที่มันเช็ดโต๊ะวันนึกว่าที่มาไว้
ตั้งเลย ครับผม
โอ้ไว้ทำพัน
ประมูเราไปอยู่
ทำเนี่ยบอกทำกิจการใหญ่ตัวเนี่ย
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจะได้หอมทั้งปี
อืม
เนี่ยบอกจะได้หอมทั้งปีไม่เหม็น
เดือน ตุลานั่นเหรอ ไปใช้
ไม่พิมพ์กลับนะบ๊ายบาย
ตุลาธันวา
อยากได้
ไปไปพอละเมื่อ
โดนไป
ทำเมื่อ
จ่ายมึง
เมื่อก่อนนะ
ไม่ใช่ไปก่อน
หืม
ไปไหน ฮะ
บ้าน บ้านก่อน
กลับบ้านเหรอ
กับบ้านกับใคร บ้านกับ โอ้โห
เอาซีอิ๊ว อร่อย มาสิบมาแล้ว
โน่นไปเลยบุญ เห็นไหมนู่น
ไม่เห็นน้องเอวาเลยแม่นี่
อันนี้แล้วละไม่ได้พูดหรอกกไม่
คนตัวอะไร
คนคือเกา เมื่อหลังก่อน
มาเด้อกินข้าวค่ะ
มาเด้อ กินข้าวค่ะ ผัดซีอิ๊ว
หวานแซ่บ
ทำนะ
กินไหม
เห็นไหม ไม่ได้กิน ก็ถอดออกอีกเลยนะ
ไป
นี่บักแปบเขาอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เอียง
บักแปบ
เอามาเลยค่ะ
กินได้ยังไง
ว่าเขาเอาไปว่า
มันไม่ต้องหุงเนาะ บักแปบตาจิโน่ให้
ไม่อยาก
เราสั่งกับมึง
นั่นแหละเราไม่รู้ กลับมาก็บ่าย 2แล้วเนาะ อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องจ้ะ ถางไว้จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะขุด ท่อน้ำนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่รีสอร์ทบ้านนา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำต่อ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ